ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคารอาทิตย์สัปดาห์ที่2ข้อใหญ่ใจความก็มาจากจดหมายถึงชาวฮีบรูที่ว่าพี่น้องพระเจ้าไม่ทรงอยุติธรรมถึงกับจะทรงลืมกิจการที่ท่านได้กระทำ และทรงลืมความรักที่ท่านได้แสดงต่อพระนามของพระองค์ คือพระองค์ไม่ทรงอยุติธรรมหมายความว่า พระองค์ไม่ลืมกิจการ ที่ท่านได้กระทำและไม่ลืม ความรัก ที่ท่านได้แสดงความรักต่อพระองค์ พระเจ้าไม่ลืมจะถามว่าเราลืมไหมโอ้มากที่สุด หลายครั้งหลายคราวเวลาที่เราได้ดิบได้ดีมาเนี่ย เรามักจะ ชี้ที่ตัวเองว่านี่ยอดเก่ง แต่ที่แท้เบื้องหลังนั่นก็คือพระเป็นเจ้าที่ให้กำลังให้ความสามารถนั่นเอง ฉะนั้นจะบอกว่าพระเป็นเจ้าไม่ลืมงานและไม่ลืมความรัก ของพวกเราเนี่ยมันเป็นความบรรเทาใจที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากเรา ทำงานเพื่อพระองค์ ไม่ใช่ทำงานเพื่อตนเองแต่ทำงานเพื่อพระองค์ และถ้าหากเรารักพระองค์ พระองค์ก็จะจดจำไว้ ตลอดไปจนถึงวันพบเรานั่นแหละครับ มีแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็ เวลาที่ตรวจคนไข้แล้วก็เขียนสั่งไว้ที่ ใบสั่งว่า ขอให้คนป่วยเนี่ย ทุกครั้งเกือบทุกครั้งไป ขอให้คนป่วยเนี่ย ได้มีเวลาว่างสำหรับ หายใจยาวหายใจสั้นหายใจยาว หายใจยาวเพื่อจะได้มีโอกาส ได้รู้จักตนเองมากขึ้น แล้วก็จะได้รู้จัก ว่ามีความดีอีกหลายอย่าง เพราะส่วนมากคนป่วยเนี่ยอย่างที่พี่น้องทราบ ส่วนมากของคนป่วยป่วยไม่ใช่มาจาก ร่างกายแต่ป่วยมาจากใจ และเมื่อใจป่วยแล้วร่างกายก็ มักจะป่วยด้วยพี่น้องว่าไหม ฉะนั้น หมอคนนั้นก็บอกว่า จะสั่งคนป่วยว่าเนี่ยก่อนที่จะออกจากห้องไปเนี่ยผมอยากจะบอกคำหนึ่งนะก็คือขอ สั่งให้คุณเนี่ยทำดังนี้คือ ให้คุณมีเวลาว่างสัก10 นาที ในเวลา 10 โมงเช้าและ 4 โมงตอนบ่าย จงปิดตาของท่าน จง ผ่อนคลายร่างกายของท่าน แล้วคิดถึงความงดงามต่างๆในชีวิตที่ท่านเคยได้รับมา และใช้เวลา เพื่อจะได้ ดำรงชีวิตให้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา หมอคนนี้เขารู้ดีเพราะว่า เมื่อเขา บอกให้มี เบรกหรือว่ามีการพัก อย่างเงี้ย มันเป็นการรักษาคนป่วยของเขา หลายโรคหลายชนิดเลยนะครับ วันนี้ บทอ่านก็ยืนยันกับเราว่า พระเจ้า ก็ต้องการให้เรามีเวลาสำหรับคิดถึงคุณงามความดีของพระองค์บ้าง เหตุการณ์ที่พระองค์ให้มามีเยอะแยะ เคยหยุด ยั้งปิดตาแล้วก็ดูเหตุการณ์นั้นบ้างหรือเปล่า เพื่อตัวเองจะได้มีจุดเริ่มต้นในการที่จะเดินทางต่อไป ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราก็คิดว่า อะไรอะไรเกิดขึ้นก็แล้วไป มันก็ทำให้เราไม่มีกำลังใจในการเดินทางต่อไป เพราะพระเป็นเจ้า เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเราเสมอไม่ใช่หรือครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึง พระเยซูเจ้าเดินเสด็จผ่านนาข้าวสาลีและบรรดาศิษย์เดินทางมาด้วย เด็ดรวงข้าวชาวฟาริสีทูลถามพระองค์ว่าทำไมศิษย์ของท่านทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโตเล่า โอ้โห ฟาริสีเนี่ยจับผิดได้ตลอด24ชั่วโมง พวก สานุศิษย์ก็เป็นคน เมื่อ ข้าวยังไม่ถึงท้องในเวลาที่ มันต้องทานก็รู้สึกหิวก็เอาข้าวมาแล้วบดใส่มือแล้วก็ เคี้ยว พวกนี้ก็บอกโอ้ทำในวันสะบาโตได้อย่างไร เนี่ย ดูแล้วรู้สึกว่า มันเป็นวันที่ พวกเขาหวงแหนเหลือเกินแต่ที่บ้านเนี่ยเขาทำอะไรก็ได้แต่เมื่อจับผิดนี้ก็ต้องพยายามที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นขายหน้าจริงไหมครับ พระเยซูเจ้าก็บอกว่า วันสะบาโตมีไว้เพื่อมนุษย์ ฉะนั้นมนุษย์ใหญ่กว่าสิ่งของภายนอก ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ไม่ใช่มนุษย์มีไว้เพื่อวันสะบาโต อันนี้พี่น้องก็คงจะเข้าใจ ว่าวันสะบาโตกับมนุษย์นั้นอะไรสำคัญกว่า ดังนั้นบุตรแห่งมนุษย์จึงเป็นนายเหนือแม้กระทั่งวันสะบาโตด้วย ก็พระเป็นเจ้าสร้างเรามานะ แล้วก็กำหนดให้เรามี7วันนะ คราวนี้พระองค์ก็เรียกร้องแล้วล่ะว่าพระองค์นั้นใหญ่กว่าวันสะบาโตจะมา ห้ามโน่นห้ามนี่ได้ยังไง ครับ มีนักเทศน์คนหนึ่งที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ว่าการไปวัดไม่ได้หมายความว่า มันทำให้คุณเป็นคริสตชนที่ดี ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่ไปที่โรงรถก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นรถยนต์ มันเป็นการพูดที่กระแนะกระแหนพอสมควรนะครับ รถยนต์นั้นเราขับเข้าไปไว้ในโรงรถแต่คราวนี้คนที่เข้าไปในโรงรถก็ไม่ใช่ว่ารถยนต์ แล้วก็ คนที่ไปวัด ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคริสตังที่ดีถ้าหากใจเขาไม่ถึง นะครับ และเหมือนกับประกาศกในสมัยโบราณพระเยซูเจ้าก็เห็นว่า มันเป็นจำเป็นที่จะต้องเตือน ว่าการถือ กฎเกณฑ์ต่างๆและไม่คิดถึง เนื้อหาของกฎเกณฑ์นั้น ก็ทำให้ พวกเรานั้น ถือศาสนาแบบเครื่องจักร โดยที่ ทำไปเรื่อยๆและไม่รู้ว่าไม่มีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่า พระเยซูเจ้าอยากจะบอกกับพวกเรา ว่า เหมือนกับบอกกับฟาริสีว่า พระบิดาของพระองค์ ประทานอำนาจให้แก่พระองค์ ในสวรรค์และบนแผ่นดิน และพระองค์ก็เป็นเจ้านาย ของวันสะบาโต เราจึงสวดภาวนาหาพระเยซูเจ้าในวันนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรด ให้ลูกได้เข้าใจว่า หัวใจของศาสนาจริงๆนั่นก็คือความรักและการรับใช้ การรักและการรับใช้ พระองค์ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างต่างหากที่มันมีคุณค่าแก่ความรอดนิรันดร ขอพระองค์โปรดให้เราทุกคนได้รอดด้วยครับสวัสดีครับ
พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ พระอัครสังฆราชกิตติคุณ อัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng